คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ดูไบไม่ได้รวยจากน้ำมันอย่างที่เราคิด แต่พวกเขารวยได้จากความคิดทางการเงินที่ล้ำหน้า และการวางแผนที่แม่นยำ ในระดับที่คนทั่วไปแทบตามไม่ทัน สวัสดีครับ คุณกำลังฟังขายไอเดีย Podcast พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต ในอดีตดูไบเคยพึ่งพารายได้จากน้ำมันจริง แต่ปัจจุบันรายได้จากน้ำมันมีสัดส่วนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ด้วยซ้ำ แล้วพวกเขารวยจากอะไร และเศรษฐีดูไบมีวิธีจัดการเงินอย่างไร ถึงสามารถใช้ชีวิตแบบหรูหรา มีอิสระ และยังสร้างความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่องได้อีกด้วย ก่อนที่เราจะไปฟังกลยุทธ์ทางการเงิน มาฟังเรื่องราวคร่าวๆของดูไบกันก่อนครับ ดูไบจริงๆ แล้วไม่ใช่ประเทศ แต่เป็นหนึ่งในเจ็ดรัฐที่รวมกันเป็นประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี รายได้หลักของดูไบมาจากอะไร แม้หลายคนจะเข้าใจผิดคิดว่าดูไบรวยเพราะน้ำมัน แต่ความจริงแล้วพวกเขารวยเพราะการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ดึงดูดนักลงทุน และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และค้าปลีกคือแหล่งรายได้หลักของเศรษฐีในดูไบ ธุรกิจที่เติบโตมากในดูไบ ได้แก่ ฟินเทค โลจิสติกส์ การศึกษา และเทคโนโลยี คนรวยในดูไบหลายคนมีรากฐานมาจากอินเดียหรือรัสเซีย แต่เลือกตั้งถิ่นพำนักในดูไบ เพราะภาษีต่ำและมีเสรีภาพทางธุรกิจครับ หลายคนก็อาจสงสัยว่า แล้วคนดูไบแท้ๆล่ะ มีใครที่รวยบ้าง คนที่ หนึ่ง ฮุสเซน ซัชวานี ผู้ก่อตั้ง Damac Properties ทำธุรกิจพัฒนาอสังหาหรู เคยร่วมงานกับโดนัลด์ทรัมป์สร้างโครงการ Trump Branded ครอบครัวของเขายังทำธุรกิจแฟชั่นและอาหารนำเข้ามาก่อนเข้าสู่อสังหา คนที่ สอง อัลกูราเยต Family ผู้ก่อตั้งอัลกูราเยกรุ๊ปกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีบริษัทอัลกูราเยกรุ๊ป ธุรกิจหลักคือธนาคาร Mashreq Bank หนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของ ยู เอ อี อสังหาริมทรัพย์ ศูนย์การค้า อาคารพาณิชย์ อุตสาหกรรมอื่น ๆ เช่น เหล็ก การพิมพ์ บรรจุภัณฑ์ เป็นตระกูลเก่าแก่ของดูไบ มีบทบาททางเศรษฐกิจมาอย่างยาวนาน และนี่คือ สิบ กลยุทธ์การเงินของคนรวยในดูไบที่พวกเขาทำกัน อันดับที่ สิบ ใช้ชีวิตแบบไม่แตะเงินตัวเอง พวกเขาใช้เงินจากผลตอบแทนของสินทรัพย์ เช่น ดอกเบี้ย ค่าเช่า เงินปันผลเท่านั้น ส่วนเงินลงทุนเริ่มต้นจะไม่ถูกแตะเลย ไม่ว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยแค่ไหน แนวคิดของพวกเขาคือ ฉันจะไม่ใช้เงินของตัวเองเลยสักบาทเดียว อันดับที่ เก้า ซื้อทองคำแทนเงินสด ในดูไบมีตู้ เอ ที เอ็ม ทองคำที่เศรษฐีสามารถกดทองแท่งออกมาได้เหมือนกดเงินสด ทองคือหนึ่งในวิธีเก็บทรัพย์ที่พวกเขาไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน เพราะมูลค่าสูงและพกพาง่าย เศรษฐีบางคนเก็บทองไว้ในรถซุปเปอร์คาร์แทนเงินสด อันดับที่ แปด เปิดบริษัทลอยฟ้าไม่ต้องจ่ายภาษีแม้จะบาทเดียว ดูไบมีเขตเศรษฐกิจที่เรียกว่า free zone ซึ่งอนุญาตให้เปิดบริษัทแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องจ่ายภาษีนิติบุคคลเลยแม้แต่น้อย พวกเขาใช้บริษัทใน free zone รับรายได้จากทั่วโลก แล้วเก็บเงินปลอดภาษีไว้ในดูไบสบายๆ อันดับที่ เจ็ด ลงทุนอสังหาแบบไม่อยู่เอง แต่รวยต่อเนื่อง เศรษฐีดูไบจำนวนมากไม่อาศัยในบ้านของตัวเอง แต่ซื้อคอนโดหรู วิลล่า หรือเกาะส่วนตัวเพื่อปล่อยเช่าในตลาดคนรวย เพราะค่าบ้านในดูไบขึ้นปีละ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์แถมปล่อยเช่ารายวันได้ราคาดีที่โหดมาก มีเศรษฐีบางคนมีบ้านในดูไบ ยี่สิบ หลัง แต่เช่าอยู่เองหนึ่งหลังเท่านั้น อันดับที่ หก เลี้ยงสัตว์แปลกเพื่อแสดงฐานะและต่อรองธุรกิจ ในวัฒนธรรมอาหรับ ยิ่งสัตว์เลี้ยงแปลกยิ่งมีอำนาจ เช่น เสือ สิงโต ฟลามิงโก เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างอิทธิพลทางธุรกิจ เพราะแสดงถึงความสามารถในการดูแลสิ่งมีชีวิตที่หายาก และมีดีลทางธุรกิจเกิดขึ้นที่คอกเสือมากกว่าในห้องประชุม อันดับที่ ห้า สะสมทะเบียนรถเลขเดียว เพราะคือสินทรัพย์ลงทุน เศรษฐีดูไบประมูลป้ายทะเบียนรถเลขเดียว เช่น เจ็ด หรือ หนึ่ง ในราคาหลายร้อยล้านบาท เพราะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตลอด เช่น ป้าย ดี ห้า ถูกประมูลไปกว่า สามร้อย ล้านบาท การซื้อป้ายเลขสวยเท่ากับการลงทุนที่ขายต่อได้กำไรมหาศาล อันดับที่ สี่ ใช้คริปโตเคอเรนซีซื้ออสังหาระดับพันล้าน ดูไบเป็นหนึ่งในเมืองแรกที่เปิดรับคริปโตอย่างถูกกฎหมาย มีโครงการคอนโดหรู วิลล่าริมทะเล หรือแม้แต่โรงแรมระดับ เจ็ด ดาวที่รับบิตคอยน์และอีเทเรียมแบบไม่มีภาษี ทำให้เศรษฐีคริปโตทั่วโลกแห่เข้าไปอยู่ที่ดูไบ เพราะเก็บทรัพย์สินได้แบบล่องหน อันดับที่ สาม สร้าง Passive Income จากธุรกิจฮาลาลทั่วโลก เศรษฐีดูไบหลายคนเป็นเจ้าของธุรกิจอาหารฮาลาล เสื้อผ้าหรือท่องเที่ยวศาสนาที่ให้ผลตอบแทนแบบ Passive และขายได้ทั่วประเทศมุสลิมมากกว่า ห้าสิบ ประเทศ อาหารฮาลาลหนึ่งแบรนด์อาจมีรายได้เดือนละร้อยล้านบาท โดยไม่ต้องลงมือทำเอง อันดับที่ สอง ถือสัญชาติอื่นเพื่อเลี่ยงภาษีทั่วโลก เศรษฐีดูไบจำนวนมากไม่ได้ถือพาสปอร์ตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ถือพาสปอร์ตประเทศเล็กๆ ที่เป็นเขตปลอดภาษี เช่น เซนต์คิตส์แอนด์เนวิส หรือไซปรัส เพื่อเลี่ยงภาษีทั่วโลก และโอนทรัพย์สินได้แบบไร้ร่องรอย ความลับคือพวกเขาอาศัยอยู่ในดูไบแต่ไม่ใช้ชื่อดูไบในการทำธุรกรรมใหญ่ ๆ อันดับที่ หนึ่ง ซื้อเครื่องบินส่วนตัวแล้วให้เช่าต่อ หลายคนไม่รู้ว่าเครื่องบินเจ็ตหรูของเศรษฐีดูไบหลายลำ ถูกปล่อยเช่าเป็นรายวัน เมื่อเจ้าของไม่ได้ใช้ทำรายได้วันละหลักแสนถึงหลักล้าน เป็นทรัพย์สินที่บินได้และทำเงินได้ แม้เจ้าของนอนอยู่ที่บ้าน นี่ก็คือ สิบ กลยุทธ์ทางการเงินของเศรษฐีดูไบ ฟังดูน่าทึ่งและยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำตามเขาถึงจะประสบความสำเร็จได้ เพราะความรวยของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเดินบนเส้นทางเดียวกันเสมอไปครับ หากเพื่อนๆมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติม หรือคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ก็มาคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีมากๆที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดกับทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหน โลกยุคนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้คิดแบบเจ้าของธุรกิจ และจัดการเรื่องเงินให้ชีวิตไปได้ไกลกว่าที่เคยเชื่อ ขอแค่คุณเริ่มลงมือทำ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องขายไอเดีย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรื่องเงิน สนุกได้ไม่ต้องเครียด